สวัสดีครับผม Opor Shanagun นะครับวันนี้ผมอยากจะมาบอกข้อดีของการพาทำสมาธิแล้วก็อธิษฐานจิตเพื่อส่งดวงวิญญาณนะครับว่ามันจะมีข้อดียังไงเกี่ยวกับตัวเราบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราได้ฝึกสมาธิด้วยกันเนาะมันจะส่งผลให้คุณมีสติปัญญาที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าคุณอยากจะได้คำตอบอะไรหรือคุณกำลังจะคิดอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้เจอคำตอบว่าทำอะไรดีหรือไม่ควรทำอะไรนะครับมันจะแบบเป็นปิ๊งแวบเข้ามาในหัวคุณและการที่ผมได้พาคุณทำนะครับพาทำสมาธิส่งเป็นพลังงานออกไปส่งเป็นคลื่นพลังงานความสุขพลังงานความรักความเมตตาออกไปเนี่ยแล้วก็ช่วยปลดปล่อยเขาเรียกว่าไงมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการปรับภพภูมิให้กับดวงวิญญาณต่างๆนะครับให้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นอันนี้เราส่งเป็นกำลังจิตของเราออกไปส่งเป็นความรู้สึกออกไปนะครับ ข้อดีของการทำตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีดวงวิญญาณหลายๆดวงเลยนะครับที่ได้ปรับภพภูมิและไปเกิดใหม่นะครับเขาอาจจะเกิดในภพภูมิที่ดีอย่างเช่นเป็นเทพหรือเป็นอะไรหรืออาจจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการไปเกิดของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขายินดีแล้วก็อวยพรกับพวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มันเป็นเหมือนกับการ สร้างบุญไปด้วยกันเนาะแต่ว่ามันเป็นการสร้างบุญในโลกวิญญาณโอเคป่ะเราได้ไปสร้างบุญในแบบนั้นนะครับสิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือจะได้กลับมาเป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือดวงวิญญาณไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้กลับมาสะท้อนกลับเนี่ยคือการช่วยเหลือจริงๆจริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อหวังการตอบรับนะครับแต่มันเป็นกฎของจักรวาลอยู่แล้วกฎจักรวาลมีการสะท้อนกลับเสมอนะครับเมื่อเราส่งอะไรออกไปเราช่วยเหลืออะไรแบบไหนออกไปนะครับสิ่งเหล่านั้นมันจะสะท้อนกลับหาเราเสมอยิ่งเราช่วยเหลือดวงวิญญาณนะครับแล้วถ้าเกิดเขาไปเป็นเทพไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน โอเคป่ะซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไปเลยที่เวลาเราให้ความช่วยเหลือกับใครนะครับสักวันหนึ่งเขาก็อยากที่จะตอบแทนเราทั้งๆที่เราไม่ต้องทวงบุญคุณอะไรนะเขาก็อยากจะตอบแทนเราเสมอนี่ก็เหมือนกันครับหลักการเดียวกันเลยเราช่วยดวงวิญญาณไปแล้วนะครับเขาเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีขึ้นเขาก็จะกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น วันไหนก็ตามที่ผมไลฟ์หน้าเพจนะครับแล้วบอกว่าวันนี้จะมีการพาทำสมาธิแผ่พลังงานปลดปล่อยดวงวิญญาณหรือว่าช่วยปรับภพภูมิให้กับดวงวิญญาณนะครับผมไม่อยากให้คุณทุกคนพลาดเลยเนาะ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนจากตรงไหนบ้างนะครับก็คือจะได้รับการแจ้งเตือนตรงช่องที่มันเป็นชุมชนนะครับที่ผมจะทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาว่าผมจะนัดไลฟ์วันไหนบ้างนะและผมจะไลฟ์ใน Facebook นะครับเพจที่ชื่อว่า Opor Shanagun แรงบันดาลใจเพื่อความสำเร็จนะครับเนาะมาฝึกพลังงานกันมาฝึกการทำสมาธิและแผ่พลังงานช่วยเหลือดวงวิญญาณกันนะครับผมมั่นใจเลยว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเพราะตัวช่วยต่างๆเหล่านี้มันจะเป็น backup ให้กับคุณชีวิตคุณจะมีความสุขมีความเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะก็อย่าพลาดนะครับกดติดตามเพจ Opor Shanagun แรงบันดาลใจเพื่อความสำเร็จเอาไปด้วยนะครับแล้วก็ YouTube นี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย